Toyota Hilux สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการพัฒนาใหม่ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง ความทนทานและเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว รถกระบะรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดเพื่อรองรับทั้งการใช้งานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันมากขึ้น ตัวถังมีเส้นสายที่คมชัดไฟหน้าเลดแบบเต็มรูปแบบพร้อมไฟ Daylight ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่โครเมียมดำให้ความรู้สึกทรงพลังและโดดเด่นบนท้องถนน ด้านข้างของรถดูแข็งแรงด้วยซุ้มล้อที่ขยายใหญ่ขึ้นและล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่ออกแบบให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางออฟโรด ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เน้นความทันสมัยและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้หรูหราและสะดวกสบายมากกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งหนังคุณภาพสูงที่สามารถปรับได้หลายทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบควบคุมเสียงและโทรศัพท์ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ให้เสียงที่คมชัดและมีมิติเสียงที่ยอดเยี่ยม ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเพิ่มความสะดวกในการเดินทางระยะไกล มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ภายในตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch และไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามต้องการช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายภายในห้องโดยสาร เครื่องยนต์ของ Hilux สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีสมรรถนะสูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม โดยให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งแบบ Normal Eco และ Sport รวมถึงโหมด Off-road ที่ช่วยให้การขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารมั่นคงยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ทำให้การขับขี่บนถนนขรุขระนุ่มนวลขึ้นและมีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม โตโยต้าได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างมากในรุ่นนี้ Hilux สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบตรวจจับมุมอับสายตาและสัญญาณเตือนขณะถอยหลัง นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงระบบป้องกันการลื่นไถลและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้จอดรถได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่แคบ ด้านสมรรถนะในการลุย Hilux สี่คูณสี่ รุ่นใหม่ถูกออกแบบมาให้พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ด้วยความสูงจากพื้นมากกว่า สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และมุมไต่ที่มากขึ้นสามารถข้ามอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนหลังแบบใหม่ Multi-Link ช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางออฟโรดนุ่มนวลและมีเสถียรภาพสูง การปรับพวงมาลัยให้มีความแม่นยำมากขึ้นช่วยให้ควบคุมรถได้ดีกว่าเดิมทั้งบนทางเรียบและเส้นทางขรุขระ ในส่วนของเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Connected Services ที่สามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นระดับน้ำมันระยะทางที่ขับระบบล็อกรถและตำแหน่ง จี พี เอส แบบเรียลไทม์อีกทั้งยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ของระบบภายในรถผ่าน โอ ที เอ ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่ารถของตนจะทันสมัยอยู่เสมอ ในด้านดีไซน์โตโยต้ามุ่งเน้นความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความสปอร์ต กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Hilux ได้รับการปรับให้ดูทันสมัยขึ้น เส้นสายของฝากระโปรงหน้าดูมีมิติมากขึ้น ส่วนกันชนหน้ามีการเสริมด้วยวัสดุป้องกันการกระแทก ด้านท้ายติดตั้งกันชนเหล็กดีไซน์ใหม่พร้อมบันไดขึ้นท้ายที่ใช้งานง่ายขึ้น ตัวถังมีให้เลือกหลายสีเช่นขาวมุกดำเมทัลลิกแดงเข้มน้ำเงินเข้มและสีใหม่เฉพาะรุ่นคือสีบรอนซ์เทา ซึ่งช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถรุ่นนี้ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ยังเน้นเรื่องความประหยัดน้ำมันและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบ Start Stop อัตโนมัติและเทคโนโลยีลดแรงเสียดทานในเครื่องยนต์ รวมถึงระบบกรองไอเสียแบบใหม่ที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีกว่ารุ่นก่อน นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดดีเซลไฟฟ้าที่กำลังอยู่ในแผนการเปิดตัวในช่วงปลายปี ซึ่งจะช่วยเพิ่มความประหยัดและแรงบิดในรอบต่ำมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยโตโยต้าได้เตรียมชุดแต่งพิเศษ ที อาร์ ดี Sportivo และ Adventure Package ซึ่งเพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งเฉพาะเช่นกันชนเหล็กหน้าหลังแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถราวหลังคาล้ออัลลอยลายพิเศษ และไฟสปอตไลท์เสริมเพื่อให้เหมาะกับการขับขี่ในทุกสภาพภูมิประเทศ ในด้านการขับขี่จริง Hilux สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก มอบความรู้สึกมั่นคงและทรงพลัง เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีแม้ในรอบต่ำ ทำให้การลากของหนักหรือการปีนเขาทำได้อย่างสบาย เกียร์อัตโนมัติปรับการทำงานได้อย่างชาญฉลาดและให้ความราบรื่นในการเปลี่ยนเกียร์ ระบบเบรกหน้าแบบดิสและหลังแบบดรัมได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การเดินทางระยะไกลเงียบและสบายมากขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Hilux สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างพลังความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการรถกระบะที่สามารถทำงานหนักได้ แต่ก็ยังคงความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือการลุยในเส้นทางทุรกันดาร Hilux รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุคปัจจุบัน ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทุกกลุ่มอย่างแท้จริง